ชมพู่งดน้ำและอาหารเตรียมคลอดแล้ว บอกใบ้ชื่อลูกสาวชัดเจนลุ้นไม่น้อยกว่าคนในครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็เป็นแฟนของชมพู่-อารยานี่แหละที่ตอนนี้กำลังลุ้นว่าลูกสาวแม่ชมที่กำลังจะลืมตาดูโลกนั้นชื่ออะไรหลังจากก่อนหน้านี้แฟนๆก็เดาว่าพ่อน็อตวิศรุตน่าจะแอบบอกใบ้ชื่อเบาๆเพราะทุกคนทั้งชมพู่น็อตและสายฟ้าพายุที่ใส่เสื้อเป็นตัวการ์ตูนเรื่อง Paw Patrol ที่สายฟ้าพายุชอบดูซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อว่าสกายนั่นเองและล่าสุดแม่ชมก็ได้โพสต์ภาพสวยๆถ่ายกับวิวด้านหลังที่เป็นวิวท้องฟ้าสดใสพร้อมกับแคปชั่นที่ดูเหมือนจะบอกใบ้ชื่อลูกสาวชัดเจนไปอีกว่าต้องใช่ชื่อที่ทุกคนเดาจากโพสต์ของพ่อน็อตไปก่อนหน้านี้แน่ๆกับแคปชั่นที่ชมพู่โพสต์อีโมติคอนรูปลิงพร้อมกับข้อความที่เขียนต่อท้ายว่า and bright sky ซึ่งตอกย้ำชื่อสกายที่หลายคนคาดเดาไว้อีกส่วนในสตอรี่ของแม่ชมล่าสุดที่โพสต์รูปข้อความในกระดาษว่ากรุณางดน้ำและอาหารอีกไม่กี่ชั่วโมงทุกคนจะได้เห็นลูกสาวแม่ชมแล้วขอขอบคุณภาพชม is material girl ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ